พลังงานตามธรรมชาติ อย่างนี้ใช้ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่หมด ลงทุนไม่กี่บาท ไม่ต้องเป็นหมื่นเป็นพันล้าน ไม่ต้องเป็นพันเป็นหมื่นล้าน ก็สามารถผลิต พลังงานได้มหาศาลเลย แต่ รัฐบาลจะสนับสนุนบ้างไหมเนาะ ใครเนาะจะมาช่วยสนับสนุนกันหน่อย รับรองว่าผลิตไฟฟ้าใช้ได้เป็นหมู่บ้านเลย นี่ตรงนี้น้ำตอนนี้น้ำกำลังขึ้น น้ำปล่อยมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ อ่านี่ทำเล่นๆเฉยๆหรอกนะ แต่ว่ารู้ก็ได้ รู้ว่าได้ ประโยชน์แล้ว อ่าหนึ่งรอบเท่ากับ หกนาทียี่สิบวินาทีหนึ่งรอบเท่ากับหกนาทียี่สิบวินาทีนะคุณพงตะวัน คุณพงตะวัน ดูแล้วก็ ทำด้วยว่าจะจะทำใหม่อยู่จะทำใหม่อยู่นะคุณพงตะวัน อ่าจะทำใหม่อยู่จะทำให้มันแบบที่คุณว่านั่นแหละจะทำให้มัน ต้านทานได้มากๆกว่านี้ ให้มันมีพลังงานมากๆกว่านี้ ตอนนี้ลอง sample sample ดู ก็ได้ขนาดนี้แล้ว แต่ทำดีๆนี่ แน่นอนผลิตไฟฟ้าได้มหาศาลเลย ตรงนี้มันเป็น คอ จะกั้นขึ้นได้ประมาณเอวเนี่ยที่นี่ก็โอ้โหน้ำมหาศาลเลยเพราะน้ำมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ น้ำที่ลงมานี่เป็นน้ำมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ อ่าท่านใดสนใจอยากจะช่วยกันสร้างช่วยกันสนับสนุนก็ขอเรียนเชิญเจริญพรติดต่อมาได้นะที่ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ด้วย เบอร์โทรศัพท์ น้ำมหาศาลเลยอย่างแรงเลย